ถึงว่าฆ่าน้องชมพู่แบบนี้ จับกล้องไว้ให้กูหน่อย
ไม่ได้
กูจะอุ้มมันไปบ่อนนอน
ฉันมีกล้องหนึ่งแล้ว
ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ครับทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ทิ้ม นี่ครับทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ผมขอถามอยู่ประเด็นเดียว เขาเป็นข่าวมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
อ่ะ
ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ ไว้มันอะมันนั่งอยู่ข้างบนคุณแล้ว ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่ทิ้ม ถ้าผมขอถามอยู่ประเด็นเดียว
เด็กติดเกม
ได้มีที่กาแฟ
ทำไมฆ่าน้องชมพู่
นี่นะครับ คนที่
ทำไมฆ่าน้องชมพู่
นี่นะครับ
นี่นะครับ กูจะถ่ายไว้ให้ยายมึงเบิกว่ามึงมาตีน้อง
น้องมึงอะฆ่าน้องชมพู่
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่นะครับนักถ่ายนะครับ
เฮ้ยมีปัญหาอะไรไหม
นักถ่าย
พลประยุทธ์
คนนี้นะฮะที่เขาลือว่า
นี่นะครับคนบ้านะครับ
แกล้งเด็กนะฮะ
นี่ผมขอถามว่าทำไมเขาถึง
คนบ้าคนนี้
เฮ้ยมีปัญหาอะไรอย่าขึ้นมา
ไม่ใช่ผมแค่เด็กผมรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
ใหญ่แค่ไหนมาจากไหน
เอามากว่าสามสิบกว่า
นะ
อย่าไปเชื่อนะครับนี่คือเรื่องหลอกลวง นี่นะครับ
ออกมาด้วยครับเสียงมันนั่งอยู่ข้างบนแล้ว
นี่ครับ
เสียงมันนั่งอยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ย
นู่นนะครับ
เฮ้ย
เจ้าเป็นนักขาน้องชมพู่
นี่นะครับนักถ่ายของฐาน
กัน นะครับโอ้ คิดใหญ่เลยนะครับโอ้
ทำไมถึงฆ่าน้องชมพู่ ทำไมคุณถึงฆ่าน้องชมพู่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ทำไมคุณถึงต้องฆ่าน้องชมพู่
ทำไม
หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อน
ขอถามก่อนทำไมฆ่าน้องชมพู่
หยุดก่อนครับ
ทำไมฆ่าน้องชมพู่
ทำไม
ผมขอถาม
เฮ้ยอย่าไปตีนถีบไม่เอา
ทำไม ทำไม นี่นะครับ คนฆ่าน้องชมพู่หันหน้ามาหน่อยครับ
ให้เอาไปเช็ดน้ำตาเด้อ
คนฆ่าน้องชมพู่ ตอนนี้ก็มีคนดูประมาณสองสามพันครับ
สี่คน
คนฆ่าน้องชมพู่ครับนี่เดินไปสายแล้วลุงพล
มานี่ก่อน
นักข่าวลุงพลนะครับ
มานี่ก่อน
นี่อ๋อยังไปนะ เห็นแล้วครับ
นี่อัดคลิปลงเฟซไม่
ตอนนี้
เพื่อนเพื่อนตัวตั้ง
เฟซ
คนต่อยกันนะครับ
เหมือนกัน เพื่อนตัวตั้งเหมือนกัน
กินข้าว
มานอนกันตรงนี้นะครับ
คนฆ่าน้องชมพู่ครับ เราต้องอัดคลิปไว้
ว้าทำไมเป็นไร
คนฆ่าน้องชมพู่ยังเด็กอยู่นะครับ น่าเป็นรุ่นเดียวกัน
ต้องเอาปืนยิงทิ้งเลย
ใช่
แต่มันต้องเป็นปืนปลอม
เด็กบอดี้บอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กบอดี้บอดี
มานี่ก่อน
นี่นะครับเป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับ
คนฆ่าน้องชมพู่ต้องดูหน้าให้เต็มๆครับนี่นะครับ นี่ครับหน้าคนฆ่าน้องชมพู่
เยอะมากเลยครับ อันนี้น้องชมพู่เข้าสิงนะครับ
เสียใจว้ายน้องชมพู่เขาสิง
ใจเย็นๆครับน้องชมพู่ เห็นไหมครับ
คนฆ่าน้องชมพู่
เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุด
จะฆ่าตัวเองทิ้งแล้ว คนฆ่าน้องชมพู่ คุณยอมรับมาก็จบแล้ว คนฆ่าน้องชมพู่ของเรา
นี่
ฆ่าน้องชมพู่นะครับ นี่ครับเราต้องประหารชีวิต ให้ถึงที่สุด
ไปเป็นล้างมาดิ
คนฆ่าน้องชมพู่ครับคนฆ่าน้องชมพู่ เราต้องลากลงมาจากบ่อนนอนครับ
นี่นะครับคนบ้า
นี่ครับรูปในหลวงสวยมากๆราชการที่สิบก็มี
เรียกไอ้ตัว
ราชการที่สิบ ราชการที่สิบข้าวก็มีเยอะนะครับ
เอาเขียวเบิ่งบังเอาตัวบนนอนตัวหมา
เรื่องไอ้การอย่าพูด
ตัวเบอร์
มาตัวไหม เดี๋ยวเขาแกน
กู
ผมทำตามหน้าที่
บังเอาตัวโทรศัพท์ เบิ่งบนนอนตัวบังเอาตัวโทรศัพท์
ป้าไม่เป็นไรผมทำตามหน้าที่
บ้าตัว มึงไปเฮ็ดว่านอนกูยัง
ไหนเดี๋ยว
กูอีขาดเก็บเนี่ย ดื้อแท้ กูบ้ามันนะบ้า
ให้มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
เอา
ก็เข้าไปแล้ว
เฮ้ยเสียงไอ้ชัวให้เราไปเสียน้ำตาเด้อ มาเสียกูนี่